สวัสดีจ้า Hello everyone สบายดีพี่น้องเอ้ย Hello 大家好，又見到金婆婆啦。今日你食早餐啊？วันนี้ก็จะมากินอาหารเช้าด้วยจ้า ตอนนี้ยังเช้าอยู่จ้า โอ้ยกับข้าวหลายหลายมื้อนี้ I gonna have my breakfast. I'm so hungry. วันนี้มีกับข้าวหลายอย่างเลยจ้าพี่น้อง อันนี้มีน้ำพริก น้ำพริกแจ่วบองผัดจ้า น้ำพริกแจ่วบองผัดแล้วก็ยามเจิงจงไปให้ชอย ผัดผัดน้ำพริกปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกจ้า อันนี้ก็จะเป็นปลาทับทิมราดน้ำปลา ปลาทับทิมราดน้ำปลาจ้ะ มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันจ้า โอ้ยหิวข้าว เมื่อวานฉันกินข้าวไปตอนกลางวันแล้วกลางคืนฉันไม่ได้กินไง ฉันฉันกินไปมื้อหรือสองมื้อเมื่อวานเนี่ยฉันก็ลืมไปแล้ว มากินข้าวด้วยจ้า Come on, come to eat with Kim Grandma. มาด้วยจ้า กินผัดปลาดุกก่อน แซ่บปะเนาะผัดปลาดุกไปซื้อเข้ามา มันคือสิบ่กินบ่เป็นตากินดอกนี่ ไปซื้อเข้ามาร้านไทย อืมแซ่บอยู่ อืมถือว่าอร่อยอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ผัดใหม่ๆไง เขาผัดแล้วเขาใส่ช่องฟิตไว้ 今日有好多餸，有三樣餸，有炒嗰啲鯽魚，有炸呢個誒唔知咩魚啦，唉唔記得咗，寶石魚，同埋辣醬，同埋飲醬，又同埋一齊菜。今日肚餓啦，食早餐食咗餐食飯㗎啦。อาหารเช้าก็จะมากินข้าวเลย มากินข้าวก่อนเด้อจ้ะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ วันนี้กะจะกินสองมื้อนะวันนี้นะ ก็ทำกับข้าวแล้วก็จะกินกับข้าว อืมกินปลาทอดก่อน ปลาทอดราดพริกน้ำปลา โอ้ฉันทำตะกี้นี้ เนี่ยปลาทับทิม ปลาทับทิมราด ราดพริกน้ำปลา น้ำพริกฉันก็มีเยอะแยะไปหมดเลยน้ำพริกนะ มีทั้งน้ำพริกกะปิ มีทั้งน้ำพริกปลาร้า มีทั้งน้ำพริกผัดสารพัด ฉันไม่รู้จะกินน้ำพริกอะไรดี ฉันก็เลยกินน้ำพริกแจ่วบองนี่แหละ อืมแซ่บ อร่อย รู้สึกอร่อยจ้ะ อร่อยจ้า เนี่ยทำกับข้าวกินเองมันจังมันจังแซ่บ 自己煮嘢先好味啊！你買嘢幫襯人哋都唔好食啊！你買幫襯人哋嗰啲啊，買嚟食激鬼氣，整得唔好食。師傅啊，煮餸啊，整得好食啲得，誒，整得好食啲得唔得啊？係嘛？กินข้าวอร่อย กินข้าวแซ่บมื้อนี้กินข้าวแซ่บ Today I have chili sauce and the fried fish with the chili fish sauce and the lemon lemon sauce. Um, I make a sauce and I put in a fry fried fish. This is the curry fish, curry fried fish. อืมกินข้าวแซ่บ 今日又食得好味啊！今日好好食啊！ปลาทอดปลาทับทิมทอดราดพริกน้ำปลาแซ่บแซ่บกินมันต้องอร่อยแต่พี่น้องกินบ่แซ่บบ่อยากกินเด้อกินไม่อร่อยอย่าไปกิน ถ้ากินน่ากินต้องให้ให้มันอร่อย ถ้ากินไม่อร่อยอย่าไปกินเลย เสียเวลา กินแล้วมันเสียกระเพาะเปล่าๆกินบ่แซ่บอะเสียกระเพาะมาเด้อแซ่บๆน้องกันจ้ากินปลาหมดไปแล้วครึ่งตัวปลามันตัวใหญ่อยู่เลยเวลามาทอดมันเหลือนิดเดียว ซื้อปลานิลมาสามร้อยบาท 買嗰啲啲魚嚟炸，今朝買買餸，今朝四十八蚊。หิวข้าวจัดจ้ะ กินไวไม่ได้จะหายใจไม่ทัน <laughs> มันเมื่อยเพลียไปหมดมันหิวแห้ง ค่อยๆกินเด้อ มันมันเสร็จละ 實太肚餓，食得食得快咧就唞唔切氣。ฉันกินปลามีก้างไม่ค่อยจะได้ กินไม่ค่อยจะเป็นปลามีก้าง อืมแซ่บ ผักชีลาว กินแซ่หมด พรุ่งนี้ฉันไม่อยู่บ้านพรุ่งนี้ หมูเจ้าได้หยังกินข้าวเนาะ คือสิกินข้าวแซ่บอยู่ดอกว่า <laughs> เมืองไทยอาหารไม่อดไม่อยาก กินกับข้าวหลายๆอย่างมันจังรวย เออมันจะได้รวยๆกินกับข้าวอย่างเดียวนะมันจน กินอยู่อย่างเดียวก็จนอยู่อย่างนั้นแหละ กินกับข้าวกินให้มันหลายๆอย่าง เก็บมะเขือไว้ มะเขือจะซื้อมาแปดลูก เท่าไหร่ โอ้ยสามร้อยบาท แปดลูกสามร้อยเออไม่ไม่ไม่ แปดลูกประมาณร้อยร้อยหนึ่งนะประมาณร้อยร้อยกว่าบาท ซื้อมาแปดลูก มะเขือแปดลูก ร้อยกว่าบาท อืมกินปลาใส่หมดเนาะ อืมหมดแล้ว เหลือแต่หัว ไม่อยากกินหลายเดี๋ยวมันเสียอ้วน กินหลายแซ่บหลายมันจะอ้วน กินแซ่บอยู่แต่ว่าไม่กินเยอะ ลดน้ำหนักอยู่ เดี๋ยววันพฤหัสฉันจะไปตรวจเลือดพฤหัส ฉันจะไปตรวจไอ้นี่ ไขมันสูงแล้วก็ เบาหวาน วันพฤหัสช่วงเช้า ประมาณเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนี่แหละ ไปโรงพยาบาล พรุ่งนี้ฉันต้องออกแต่เช้าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันจะออกแต่เช้าฉันจะเดินทางแต่เช้าพรุ่งนี้ ฉันจะนั่งรถช่วงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ทีนี้ไปต่อเรืออีกหนึ่งชั่วโมง ถ้ามีเรือด่วนเรือไวก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ไปบ้านแม่ย่าจ้า ช่วงเช้ามีญาติมาเยี่ยม ญาติมาจากเมืองจีน ยี่สิบกว่าปีแล้วไม่ได้เจอกัน เขาเลยมาเยี่ยมมาเยียนกันจ้า ญาติฝั่งพ่อปู่ฉันอะ ญาติฝั่งพ่อของผัวฉันอะ เขามาจากเมืองจีน อืมกินแค่นี้ก่อน มาด้วยจ้าสำหรับใครที่วันเกิดวันนี้วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะ ถ้าใครเข้ามามาดูเข้ามารับชมก็พอพอดีมาเจอกับแม่ใหญ่ทองม้วนพอดี <laughs> แม่ใหญ่ทองม้วนก็มา เข้ามากินข้าวมาทักทายพี่น้องนะคะมา สร้างความบันเทิงสร้างความเฮฮากับพี่น้องด้วยจ้ะ ก็จะมีหลายแบบหลายแนวให้เบิ่งด้วยจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจนะคะ subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ขอบคุณมากๆจ้าที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ 邊個啊？今日生日啦，祝你生日快樂啊！身體健康，สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีคิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาจ้ะ ขอให้ ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปนะคะ 祝大家啊諗諗嗰樣得得嗰樣啦嚇。咁啊，至緊要身體健康啦，開開心心啊大家。好啦，再見啦，第日第日先再見啦嚇。好啦，ไปแล้วจ้าเอาไว้โอกาสหน้าค่อยพบกับแม่ทองม้วนใหม่ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย。